ปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณ ขั้นตอนสู่การเติบโตส่วนบุคคล ทุกคนต่างมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเองแต่บางครั้งเราอาจไม่รู้จักหรือไม่สามารถนำศักยภาพเหล่านั้น มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ได้บทความนี้จะนำเสนอขั้นตอนและเคล็ดลับในการปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณ เพื่อให้คุณสามารถเติบโตส่วนบุคคล และประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างเต็มที่ หนึ่ง เข้าใจตนเอง การสร้างความตระหนักรู้ในตัวเอง การสำรวจภายใน การรู้จักตัวเองเป็นพื้นฐานสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณ จุดแข็งและจุดอ่อน ระบุสิ่งที่คุณทำได้ดีและสิ่งที่คุณต้องพัฒนา ค่านิยมและความเชื่อ เข้าใจว่าคุณให้ความสำคัญกับอะไรในชีวิตและการทำงาน ความสนใจและความหลงใหล ค้นหาสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขและมีแรงจูงใจ วิธีการเพิ่มความตระหนักรู้ในตัวเอง การทำสมาธิ ใช้เวลาในการนั่งเงียบๆเพื่อสะท้อนความคิดและความรู้สึก การจดบันทึก เขียนบันทึกประจำวันเกี่ยวกับความรู้สึกและประสบการณ์ต่างๆ การขอความคิดเห็น พูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัวเพื่อรับฟังมุมมองภายนอก ทำไมถึง work การรู้จักตัวเองช่วยให้คุณสามารถกำหนดเป้าหมายที่เหมาะสม และเลือกเส้นทางที่สอดคล้องกับศักยภาพของคุณ สอง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและสามารถวัดผลได้ การกำหนดเป้าหมาย Smart Specific ชัดเจนเศร้าระบุเป้าหมายให้ชัดเจนและเจาะจง Measurable วัดผลได้เศร้าต้องสามารถวัดความก้าวหน้าได้ Achievable เป็นไปได้เศร้าเป้าหมายควรท้าทายแต่สามารถบรรลุได้ Relevant เกี่ยวข้องเศร้าเป้าหมายควรสอดคล้องกับค่านิยมและเป้าหมายระยะยาวของคุณ Time bound มีระยะเวลาเศร้ากำหนดเวลาที่แน่นอนสำหรับการบรรลุเป้าหมาย ตัวอย่างการตั้งเป้าหมาย ระยะสั้น ออมเงินเดือนละ ห้าพัน บาทภายใน หก เดือน ระยะยาว สร้างธุรกิจออนไลน์ที่มีกำไรเดือนละ ห้าหมื่น บาทภายใน สอง ปี ทำไมถึง work การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนช่วยให้คุณมีทิศทางและแรงจูงใจในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ สาม พัฒนาทัศนคติที่เป็นบวกและมี Growth Mindset ความสำคัญของทัศนคติที่เป็นบวก ทัศนคติที่เป็นบวกช่วยให้คุณสามารถมองเห็นโอกาสแทนที่จะมองเห็นอุปสรรค และช่วยให้คุณมีความยืดหยุ่นในการเผชิญกับความท้าทาย การพัฒนา Growth Mindset ยอมรับความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ มองว่าความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเติบโต ตั้งคำถามที่สร้างสรรค์ ถามตัวเองว่า ฉันสามารถเรียนรู้อะไรจากประสบการณ์นี้ได้บ้าง มองหาแรงบันดาลใจจากผู้อื่น เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จและมีทัศนคติที่ดี ทำไมถึง work การมี Growth Mindset ช่วยให้คุณไม่ยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรค และพร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สี่ สร้างนิสัยที่ดีและมีประสิทธิภาพ การสร้างนิสัยที่ส่งเสริมการเติบโต การตื่นเช้า ใช้เวลาเช้าให้เป็นประโยชน์ เช่นการออกกำลังกายหรือการวางแผนวัน การอ่านหนังสือ ออกแบบนิสัยการอ่านเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะ การออกกำลังกาย รักษาสุขภาพร่างกายและจิตใจให้แข็งแรง วิธีสร้างนิสัยใหม่ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เลือกนิสัยที่สามารถทำได้ง่ายและค่อยๆเพิ่มขึ้น ทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอ การทำซ้ำทุกวันช่วยให้นิสัยกลายเป็นอัตโนมัติ ตั้งรางวัลให้ตัวเอง ให้รางวัลเมื่อคุณทำนิสัยนั้นสำเร็จ ทำไมถึง work นิสัยที่ดีช่วยให้คุณสามารถทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างพื้นฐานที่มั่นคงสำหรับการเติบโตส่วนบุคคล ห้า เรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ความสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้ไม่เคยสิ้นสุดและเป็นสิ่งสำคัญในการปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงในโลกปัจจุบัน วิธีพัฒนาทักษะใหม่ๆ เข้าร่วมคอร์สอบรมหรือเวิร์กช็อป เพิ่มพูนความรู้ในด้านที่คุณสนใจ เรียนออนไลน์ ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น Coursera Udemy หรือ edX เพื่อเรียนรู้ทักษะใหม่ การฝึกปฏิบัติจริง นำความรู้ที่เรียนมาใช้ในการทำงานหรือโปรเจกต์ส่วนตัว ทำไมถึง work การพัฒนาทักษะใหม่ๆ ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณเอง และเปิดโอกาสในการสร้างรายได้หรือเปลี่ยนแปลงสายงาน หก จัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ การวางแผนและจัดการเวลา การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้คุณสามารถทำงานได้มากขึ้นในเวลาที่น้อยลง เทคนิคการจัดการเวลา การตั้งลำดับความสำคัญ ระบุงานที่สำคัญที่สุดและทำก่อน การใช้เทคนิค Pomodoro ทำงานเป็นช่วงๆ เช่นทำงาน ยี่สิบห้า นาทีพัก ห้า นาที การหลีกเลี่ยงการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน มุ่งเน้นไปที่งานเดียวในแต่ละช่วงเวลา ทำไมถึง work การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้คุณสามารถทำงานได้มากขึ้น และลดความเครียดจากการทำงานหนัก เจ็ด สร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ความสำคัญของเครือข่ายที่แข็งแกร่ง ความสัมพันธ์ที่ดีสามารถเปิดโอกาสทางธุรกิจและการเรียนรู้จากผู้อื่น วิธีสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ฟังอย่างตั้งใจและสื่อสารอย่างชัดเจน การให้และรับความช่วยเหลือ ช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อพวกเขาต้องการและยอมรับความช่วยเหลือเมื่อคุณต้องการ การสร้างเครือข่าย เข้าร่วมกลุ่ม หรือสมาคมที่เกี่ยวข้องกับความสนใจของคุณ ทำไมถึง work ความสัมพันธ์ที่ดีช่วยให้คุณได้รับการสนับสนุนและคำแนะนำจากผู้อื่น ซึ่งสามารถช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตนเองได้อย่างรวดเร็ว แปด พัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหาและความคิดสร้างสรรค์ การคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา ความสามารถในการแก้ปัญหาและการคิดวิเคราะห์ ช่วยให้คุณสามารถจัดการกับอุปสรรค และความท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพ การส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ การทำงานศิลปะหรือการสร้างสรรค์ เช่นการวาดภาพการเขียนหรือการแต่งเพลง การทดลองสิ่งใหม่ๆ ลองทำกิจกรรมหรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อน การคิดนอกกรอบ มองหาวิธีการแก้ปัญหาในมุมมองที่แตกต่าง และไม่ธรรมดา ทำไมถึง work ทำไมถึง work ความสามารถในการคิดวิเคราะห์และสร้างสรรค์ ช่วยให้คุณสามารถหาแนวทางใหม่ๆ ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาตนเอง เก้า ดูแลสุขภาพจิตและร่างกาย ความสำคัญของสุขภาพที่ดี สุขภาพจิตและร่างกายที่ดีเป็นพื้นฐานสำคัญในการดำเนินชีวิตที่มีประสิทธิภาพและมีความสุข วิธีดูแลสุขภาพจิตและร่างกาย การออกกำลังกายสม่ำเสมอ เช่นการวิ่งโยคะหรือการเล่นกีฬาที่คุณชอบ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เน้นอาหารที่สมดุลและหลากหลาย การนอนหลับเพียงพอ นอนหลับให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน การฝึกเทคนิคการผ่อนคลาย เช่นการทำสมาธิการหายใจลึกหรือการโยคะบำบัด ทำไมถึง work สุขภาพที่ดีช่วยให้คุณมีพลังงานและความสามารถในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงลดความเครียดและเพิ่มความสุขในชีวิต สิบ สร้างแผนการเงินที่มั่นคง การวางแผนการเงิน การวางแผนการเงินช่วยให้คุณสามารถควบคุมการใช้จ่าย และเพิ่มการออมได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิธีสร้างแผนการเงิน ตั้งงบประมาณรายเดือน กำหนดจำนวนเงินที่คุณต้องการใช้ในแต่ละหมวดหมู่ ออมเงินอย่างสม่ำเสมอ ตั้งเป้าหมายการออมเงินอย่างน้อย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ การลงทุนเพื่อเพิ่มรายได้ เลือกช่องทางการลงทุนที่เหมาะสมกับเป้าหมาย และความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้ ทำไมถึง work การวางแผนการเงินช่วยให้คุณมีความชัดเจนในการจัดการเงิน ลดการใช้จ่ายเกินตัวและเพิ่มโอกาสในการสร้างความมั่งคั่ง สรุป การปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายามแต่ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นการเติบโตส่วนบุคคลที่ยั่งยืน และมั่นคงการเริ่มต้นจากการรู้จักตัวเอง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน พัฒนาทัศนคติที่ดีสร้างนิสัยที่ดีและดูแลสุขภาพจิตและร่างกายจะช่วยให้คุณสามารถปลดล็อกศักยภาพในตัวเอง และเติบโตสู่ความสำเร็จในชีวิตได้อย่างเต็มที่